วันนี้บูมจัดเลย ขนาดอากาศหนาวเนี่ย วันนี้วันที่หนึ่ง ที่ผมอัดคลิปนะครับ วันปีใหม่พอดี ก็ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ พี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ นี่ นี่มีมือตากล้องมาด้วย นี่มาถ่ายคลิปให้ ตักอ่ะเดี๋ยวช้อนให้ดู อันนี้ช้อนไปนิดนึงละ นี่ เขาบอกว่า จุกๆวันนี้ จัดเลย ขนาดอากาศหนาวเนี่ยวันนี้วันที่หนึ่ง ที่ผมอัดคลิปนะครับวันปีใหม่ ก็ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ นี่มี มือตากล้องมาด้วย มาถ่ายคลิปให้ ตักอ่ะช้อนให้ดู อันนี้ช้อนไปนิดนึงละ บอกว่า จุกๆวันนี้ พี่ตักตอนมันเต็มจะเนี่ยแล้วพี่ยกขึ้นไปใกล้ๆหนูนะ
ค่ะ ช้อนมาหาหนูอะเหรอ
อืม แล้วหนูก็ถ่ายในกระที่กอกระชอนน่ะ โอ้ จุกๆอีกแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วมั้ยเหลือเหลือละแช่ตู้เย็นอีก แช่ตู้เย็นอีกดีกว่า โอ้โหยกไม่ขึ้นแล้ว อยู่มาใกล้ๆหน่อยยกไม่ขึ้น
หนูเดินไปค่ะ
เยอะมากครับตรงเนี้ย ไรแดงจะอยู่เยอะที่สุดก็ บ่อบำบัดนี่แหละครับ บ่อบำบัดน้ำเสียตามหมู่บ้านนะเนาะ บ่อบำบัดนี่ จะมี หมู่บ้านใหม่ๆอ่ะเขาจะมี พวกโครงการเขาจะมีแบบเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะที่ว่า ก่อนจะทิ้งเอาน้ำทิ้งเขาจะเรียกตัว ตัวแยกก่อนนะ ก่อนจะปล่อยน้ำลงท่อระบายอ่ะ นะครับ แล้วมันก็จะมาที่บ่อบำบัด ก็จะค่อนข้างสะอาดนิดนึง ทุกหมู่บ้านที่มีบ่อบำบัดมีหมดครับ โครงการต่างๆ ให้ดู เห็นไหม เดี๋ยวรอดูน้ำรีดน้ำออก อันนี้ มันเป็นผ้า เขาเรียกผ้าอะไรวะ ผ้าขาวธรรมดาครับมันเลยอุ้มน้ำ ถ้าจะให้ดี เขาเรียกว่า ผ้าแก้วอะไรวะไอ อะไรก็แก้วโอร่อนแก้วครับมันจะไม่อุ้มน้ำน้ำจะไหลออกหมดเลย นี่ก็ประมาณ สามโล ถ้าตักจริงๆก็เป็นสิบโลครับเนี่ย ขึ้นอย่างนี้เกือบทุกวันนะ ตอนนี้ กี่องศานะ
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่องศา ยังบูมขนาดนี้ ตอนแรกว่าจะ พาไปดูหลายที่มาที่แรกก็ บูมเลย งั้นคลิปนี้ก็ที่เดียวเดี๋ยวบอกเทคนิคการหาอีกที่ก็พอ เดี๋ยวท้ายคลิป น้ำต้อง เออเดี๋ยวบอกท้ายคลิปดีกว่าตอนไปล้างไรแดงดีกว่าตอนนี้กลับก่อนเดี๋ยวไรแดงตายต้องรีบกลับครับ มันเยอะมากมันแออัด เพราะผมไม่ได้เอาน้ำแข็งมาน็อกด้วย ไป ไป เจอกันที่บ้าน ถึงบ้านแล้วครับเทอะไรใส่ นี้ก็มาล้างไร เตรียมน้ำไว้ นี่ ผมก็ใช้เนี่ยเนาะนี่ ฟืบ กอง เศษขยะออกง่ายดี นี่ล้างไร ออกไป ถ้าเราล้าง น้ำแรก อ่าไม่สะอาดล้างแต่อย่างเราต้องล้างสองน้ำครับ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็แช่ด่างทับทิมก็ได้ เดี๋ยววันนี้จะแช่ด่างทับทิม ด่างทับทิมก็ช่วยแต่แช่แช่แป๊บเดียวครับอย่าไปแช่นาน เดี๋ยวมันร่วงตายหมด แค่นี้ก็สะอาดละ อย่างเงี้ย ขออนุญาต ล้างลายก่อนนะครับ